สวัสดีครับ
บังคับให้ทำในสิ่ง
สวัสดีครับน้องกินอะไรครับวันนี้
พี่เป้ามากินอะไรครับ
ทางมนุษย์ธรรมดาทำแล้วเสีย
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ชีวิต
เบื่ออาหาร
นี่ครับ
ก็เท่ากับ
บ้านเหรอ
อาหารบ้าน
ว่า กายนั้น
ไม่เบื่ออาหารที่บ้านใช่ไหม
เป็นร่างกายที่ไร้
ให้
เลยมากินก๋วยเตี๋ยว
สิ้นซึ่งความเป็น
เบื่อข้าวเขาเบื่อข้าว
เป็น
เบื่อ
เฉยๆ
ร่างกาย
ข้าว
นี่ครับ
ที่เสียหาย
ครับของเป้าโอ
และยังคงมีชีวิตอยู่ได้โดยอำนาจของวิญญาณภูตกระสือ
ครับของไมเคิล นี่ของพี่เปาครับดูพี่เปาครับ
ที่อยู่ในร่างเท่านั้น
อ้ำโอ้โห
ถึงแม้กระสือจะถูกไล่ออกจากร่างไป
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
แต่ร่างกายนั้นก็ไม่สามารถกลับไปใช้
โอ้มาไม่ทันแน่เลย
โอ้โห
ชีวิตอยู่ได้อย่างคนปกติ
นี่ครับก็กำลังดูกระสือวูบวูบวาบวาบอยู่ครับ
ดังนั้นการปราบกระสือก็
งานประเพณีที่แวง
กระสือ
เท่ากับต้องฆ่าคนคนนั้นไปด้วยเลย
น้อยครับ วันนี้เอารถตะเกียงมาครับ
บางท้องที่เล่าว่า
อืมหนาวไหมครับ วันนี้
กระสือชราเมื่อมีการถ่ายทอดความเป็นกระสือสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปแล้ว
หนาวไหม พี่เปาหนาวไหม อ่านี่ครับอากินอากินโชว์นะครับจะปิดคลิปแล้ว
ตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน
พี่เปา
ก่อนจะเสียชีวิตในสภาพที่หัวกับ
เอาฝากกดฝากกดติดตามเลยครับ พี่เปา
ตามเลยครับ
อวัยวะภายในหลุดออกจากตัว
ป้าหัวหลุด
นี่เขาฝากกดติดตามมาเลย
ซึ่ง
เอาฝากกด
ป้าหัว
เป็นผลพวงจากการถูกวิญญาณ
อ่าอ่าพูดก่อน
กดติดตามช่องเบบีอั่งเปาแล้วก็กด
ร้าย บังคับให้แยกร่างออกไปหากิน
ไปแล้วก็กดกด
เมื่อครั้งยังมีกระสืออยู่ในร่าง
แล้วก็กด แล้วก็ไปไหน
โอเค
ป้าดูสิหัวขาด
เมื่อถ่ายทอดกระสือ
หัวมันหลุด
หัวหลุด
ออกจากร่างไปแล้ว หัวกับตัวก็จะไม่สามารถ
เอาอ้ำครับ อ้ำ
ติดต่อเชื่อมกันอีกต่อไป
เอาไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
กระสือ พบได้ในแถบบ้านนอกชนบท กลางทุ่งนา ชาวบ้านมักพบเห็นดวงไฟผีกระสือบ่อยๆ
บ๊ายบาย